กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนล นะฮะเจอกันในวันที่ 12 วันแม่นะ 12 สิงหานะฮะ เนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะฝนจะตกอีกแล้วพี่ๆจ๋าเนาะ ฝนจะตกนะฮะก็เลยพามาชมเนาะบรรยากาศข้างนอกนะฮะ เนาะ นี่นะฮะพี่ๆจ๋า ลมแรงนะฮะลมแรงนะฮะ นี่นะฮะเราก็เปิดร้านเหมือนเดิมนะเราเปิดร้านเหมือนเดิมนะไม่ได้ไปไหนนะพี่ๆเนาะ นะฮะเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศนะพี่ๆ โอ้ยดูสิ มืดดำปืดปืดเลยนะฮะ นี่นะฮะพามาชมพี่ๆจ๋า พี่น้องบรรยากาศไหม โอ้ย บรรยากาศนะฮะ ป้าพี่น้อง นะบรรยากาศก็คือแบบ มืด ทั่วท้องฟ้าเลยนะพี่ๆนะอันนี้เป็นวันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะเป็นวันจันทร์เนาะวันแม่นะฮะวันแม่แห่งชาติเนาะเป็นวันแม่ของ พระพันปีหลวงนะพี่ๆนะอ๋อก็มีคนมา หาอะไรอะหาหอยเหรอ เขามาหาหอยเหรอพี่ๆดูสิ บรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศพี่ๆจ๋า เข้ามาหาหอยจริงๆด้วยนะฮะ มาหาหอยนะฮะ นี่พี่ๆดูให้ดูนะฮะให้ดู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 พี่ๆจ๋าบรรยากาศเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะ ผู้ชายหาหอยนะฮะ ก็จะมาหาหอยเด้อพี่น้อง นะฮะ ลำห้วยที่เดิมนะฮะลำห้วยที่เดิมพี่ๆลำห้วยที่เดิมนะฮะที่เก่าที่เดิมนะฮะ แล้วก็พามาชมบรรยากาศเนาะบรรยากาศของวันนี้นะพี่ๆเนาะ บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะ ก็วันนี้ ฝนตกแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าตกตอนไหนนะตกแน่นอนไม่รู้ว่าตกตอนไหนนะฮะ วันนี้ก็ดูเงียบเหงานะฮะดูเงียบนะฮะพี่ๆ ที่ในหมู่บ้านนี้คือดูเงียบเลยนะฮะ เนาะไม่คึกครื้นนะฮะ ไม่รู้ว่าผู้คนไปไหนหมดนะฮะผู้คนไปไหนหมดนะฮะ ไม่รู้ว่าผู้คนไปไหนหมด นะฮะ ไม่รู้ว่าไปพาแม่ไปเที่ยวไปกินข้าวหรือเปล่านี่เราก็ไม่ได้ทราบเนาะ เนี่ยเราพามาชมบรรยากาศนะฮะมาบรรยากาศ นะฮะ รอบๆบ้านเรานะฮะรอบๆบ้านเนาะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆบ้านพรพระนะพี่ๆนะนี่ นะพาชมเนาะ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะฮะท้องฟ้าดู มืดไปหมดนะฮะมีก้อนเมฆดำๆเต็มไปหมดนะฮะ นะฮะ นี่ พามาชมเนาะ อย่าเพิ่งตาลายกันนะพี่ๆนะอย่าเพิ่งตาลายกันเด้อ นะฮะ อันนี้ก็เขาก็ผู้ชายก็มาเก็บหอยนะผู้ชายมาเก็บหอยพี่น้อง ผู้ชายมาเก็บหอยนะฮะผู้ชายมาเก็บหอยนะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะพี่ๆจะบรรยากาศเนาะบรรยากาศของวันนี้นะฮะ ทุกคนก็มาหาเก็บหอยกันนะฮะ ผู้ชายก็มาหาเก็บหอยนะฮะทางด้านนู้นเขาก็ทำงานกันอยู่นะพี่ๆนะ ฝั่งนู้นนะฮะก็ทำงานกันอยู่นะฮะเพราะว่า เขาจะได้ส่งงานนะฮะจะได้ส่งงานเนาะ เขาจะได้ส่งงานนะฮะมันเป็นงานอันนี้ต้องเดี๋ยวพันพระจะไปถ่ายทางด้านนู้นให้ดูนะพี่ๆนะอีกสักวันก่อนเนาะ เราจะได้พา มาดูเนาะพี่ๆเนาะคือเขาทำใกล้เสร็จแล้วนะฮะฝั่งนู้นทำใกล้เสร็จแล้วนะครับ เพราะเราก็จะทำประมาณนั้นนะพี่ๆนะ นะฮะ อันนี้ผู้ชายหาหอยหาปลานะฮะ เนาะก็จะประมาณนั้นนะพี่ๆนะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ที่เข้ามารับชมเนาะนะฮะบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศยามเช้านะฮะบรรยากาศยามเช้าๆวิวสวยๆนะฮะของ บ้านพรพระเนาะพี่ๆบ้านพรพระก็จะติดแม่น้ำนะฮะติดห้วยติดลำห้วยนะพี่ๆนะ ติดลำห้วยนะฮะ อาจจะประมาณนี้นะฮะพี่ๆนะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเนาะพรพระจะพาเดิน ชมนะฮะพี่ๆพาเดินชมบรรยากาศนะฮะบรรยากาศรอบๆนะฮะ บรรยากาศรอบๆบ้านเนาะ รอบๆบริเวณบ้านนะพี่ๆนะ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นต้นไม้ที่สวยงามถ่ายรูปที่ไหนเมื่อไหร่ก็สวยนะฮะต้นนี้นะฮะเป็นต้นที่ใหญ่นะฮะ เนาะ ต้นที่ใหญ่นะฮะแล้วก็สวยนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเอ้า แล้วพวกเธอจะมากัดกันทำไมนะฮะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะฮะก็จะมีลูกๆวิ่งด้วยนะ3ตัวนะฮะ ลูกๆวิ่งด้วย3ตัวนะฮะ นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับจะวิ่งไปทำไมวิ่งไปทำไมพ่อไม่ได้ไปนะฝั่งนู้นน่ะ ไม่ไปหรอกเพราะว่าเดี๋ยวพวกเธอก็จะไปหากัดกันอีกนะฮะนี่นะฮะ ก็มาชมจุดนี้นะพี่ๆนะหนีจากต้นไม้ก่อน หนีจากต้นไม้ใหญ่ก่อนพี่ๆจ๋าเพราะว่าบรรยากาศมันไม่เอื้ออำนวยนะฮะ เราก็กลัวนะฮะท้องฟ้ามืดครึ้มนะฮะบรรยากาศก็ สวยๆงามๆประมาณนี้นะพี่ๆนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะสั่งสปป.ลาวเนาะ นะฮะ ก็ว่าจะโทรหาบ่าวบอยนะพี่น้องโทรหาบ่าวบอยลูกเอื่อยนะฮะ นะจะได้คุยกันเนาะสนุกสนุกนะฮะคุยกันแบบเรื่องสนุกสนานนะฮะไม่มีอะไรนะฮะก็ ถามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะพี่ๆนะบรรยากาศที่สวยงามนะฮะ บรรยากาศที่สวยงามมากนะพี่ๆนะนี่ดู โอ้ยทำไมมันสวยแบบนี้แต่ว่าวิวท้องฟ้าแบบ ครึ้มมากนะพี่ๆนะวิวท้องฟ้าคือครึ้มมากนะฮะ มืดครึ้มสุดๆนะฮะ มืดครึ้มสุดๆนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูพัน <laughs> ดูหน้าตานะฮะดูหน้าตาพรพระนะฮะตอนนี้ก็คือแบบ ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาอะไรสักอย่างนะหน้าสดหน้าสดๆเลยเนาะแล้วก็เลยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศโอ้รู้สึกว่าฝนจะตกแล้วนะ ฝนจะตกลงใต้แล้วฝนลิ่นแล้วพี่น้องฝนลิ่นแล้วนะฮะ ฝนลิ่นแล้วนะฮะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะ เนาะ จังใดก็ ขอขอบพระคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะฮะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระเนาะพี่น้องเนาะ อย่าข้ามโฆษณากันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้จบคลิปเด้อนะฮะขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะฮะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะ นี่พรพระก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะนี่วิวทางนี้งามงามพี่น้อง นะฮะเดี๋ยวพรพระขออนุญาตอันแป๊บหนึ่ง นี่พี่น้องไปต่อไปต่อนะฮะ นี่บรรยากาศสวยไหมเพื่อนๆจ๋านี่เราจะลองให้ดูเนาะบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศงามมากพี่น้อง แต่อย่าฝ่าตาไล่กันนะพี่น้องเด้อ นี่นะฮะ <laughs> ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะโอเคพี่ๆจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะพรพระขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้เนาะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านเนาะ โอเคพี่น้องจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีจ้าบ๊ายบายพี่น้อง